เพชรเองเป็นอัญมณีประเภทที่มีมาตรฐานกลางที่ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมด ทำให้ความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนในเพชรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ World Watcher จับตาประเด็นโลกค่ะ อยู่กับปอมชาริดา พรหมโยธี และสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาส วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามกับอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะ ที่หลายๆคนรอดูกันอยู่ว่า เอ๊ะ คือแบบมันแพงมาก มันสวยงามมาก แล้วมันยังจะยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนต่อไปได้หรือไม่ สามารถจะเป็นเหมือนกับทำกำไรได้เหมือนสินทรัพย์อื่นๆได้หรือไม่นะคะ ความน่าสนใจสินทรัพย์ตัวนี้อยู่ตรงไหน เราจะมาคุยถึงเรื่องเพชรกันค่ะคุณผู้ชมคะ และที่แน่นอนค่ะ คนที่จะมาตอบคำถามพวกเราได้ในวันนี้นะคะ ก็ต้องเกี่ยวข้องอยู่ในวงการเพชรค่ะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของคุณอัญรัตน์ พรประกิตนะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ ของ JUBILE Enterprise นั่นเอง ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอันคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอมสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอันจริงๆแล้วเนี่ย ปอมก็คุยกับคุณอันมาตลอดเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในเพชร
ค่ะ
แล้วก็ปอมก็เห็นการเติบโตในฐานะ JUBILE Enterprise ที่แบบเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง คือหลายหลายคนบอกว่า อุ้ยเพชรมันแพง ไปลงทุนไปมันก็แบบไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่ว่าก็ยังเห็นว่าคนก็ยังแบบสนใจ เห็นได้จากยอดขายเรื่อง เรื่องในเรื่องของ อ่า performance ของบริษัทที่เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในแง่ของตัว JUBILE กันนะคะ เรามาคุยภาพของเพชรกันก่อน
ค่ะ
เพราะว่ากระแสความนิยมการซื้อเพชรก็ต้องถามอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างในปัจจุบันทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะคุณอันคะ
คือก็ต้องบอกว่าหลังจากสถานการณ์เรื่องของโรคระบาดโควิดอะค่ะเริ่มที่จะคลี่คลายนะคะก็เอ่อเรียกว่าประชาชนคอน sumer ลูกค้าเองก็เริ่มที่จะกลับมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยรวมถึงอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับด้วยเช่นกันนะคะก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในช่วงที่เราอยู่ในโรคระบาดโควิดนะคะในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะค่อยๆทยอยที่กลับเข้ามาปกติแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เองเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าเริ่มมีการท่องเที่ยวแล้วดังนั้นเองสถานการณ์ในอุตสาหกรรมอัญมณีก็เช่นเดียวกันค่ะก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาปกติแล้วก็อย่างตอนนี้เองเนี่ยประเทศที่ใช้ในเรื่องของอัญมณีโดยเฉพาะเครื่องประดับเพชรค่อนข้างที่จะมากก็คือประเทศอเมริกาประเทศจีนเองเนี่ยทั้งสองประเทศนี้โดยเฉพาะจีนเนี่ยนะคะกลับมาที่จะกลับมาเปิดประเทศแล้วทำให้เรื่องของความต้องการในการใช้อัญมณีเครื่องประดับเพชรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็จะส่งผลค่ะทำให้ราคาของเพชรเนี่ยสูงขึ้นด้วยเพราะว่าถือว่าราคาของเพชรเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของราคาของเพชรขึ้นอยู่กับ
อืม
demand และ supply และประเทศจีนก็เป็นประเทศที่มี
ค่ะ
demand ในเรื่องของการใช้วัตถุดิบเพชรเนี่ยใช้เยอะทั้งในเรื่องของใช้เพื่อการลงทุนแล้วก็ใช้เพื่อเป็นเครื่องประดับก็ทำให้เรื่องของการการเติบโตของราคาของเพชรเนี่ยก็จะเติบโตเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะทำไมอยู่ๆการเติบโตของเพชรถึงมาที่จีนแล้วก็สหรัฐนะคะเขาเห็นอะไร ในในในส่วนของเพชรตรงนี้อะค่ะ
ในแง่ของการลงทุนใช่ไหมคะ คือต้องบอกว่า
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนในเพชรเนี่ย อันต้องเรียนอย่างนี้ว่าเผอิญว่า เอ่อ เพชรเองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจ แต่เผอิญว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องนี้เนี่ยรู้มากนัก ไม่เหมือนกับการลงทุนในทองคำ ไม่เหมือนกับการลงทุนในหุ้นที่อาจจะ
อืม
ค้นหาข้อมูลได้ง่าย ทีนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนในเพชรเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สาเหตุนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ สอง เป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนก็น้อยด้วย ทีนี้ในช่วงของสถานการณ์โควิดอะค่ะ
ค่ะ
อย่างเราอยู่กันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดความไม่แน่นอนในหลายๆเรื่องเนาะ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราไม่รู้เลยก็คือแค่ในปีเดียวเนี่ย ราคาของเพชรเนี่ยเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยจากเดิมอะค่ะที่เรามองว่าเพชรเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนระดับกลางถึงระดับยะความระยะยาวนะคะ
โอ้
แต่วันนี้เองเนี่ยด้วยโควิดเองเนี่ยทำให้การผันผวนของราคาเพชรการเปลี่ยนแปลงของราคาเพชรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงแค่ระยะเวลาปีเดียว ทำให้ในเรื่องของการลงทุนของเพชรเนี่ย
อืม
มีความสนใจเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้การเติบโตของราคาเพชรอ่ะเมื่อกี้ที่คุณอันบอกว่าราคามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เนี่ย มันจากราคา เท่าไหร่ตอนนี้ปัจจุบันเป็นเท่าไหร่อะคะ
คือต้องบอกว่าเพชรเนี่ยเพชรหนึ่งเม็ดมูลค่าของเพชรหนึ่งเม็ดเนี่ยขึ้นอยู่กับสี่คุณลักษณะของเพชรนะคะ ก็คือสีคุณภาพการเจียระไนน้ำหนักกะรัตหรือคุณภาพความสะอาดของเพชรหรือพูดง่ายๆว่า
อ่า
โฟร์ ซี นั่นเอง ทีนี้ต้องบอกว่าสเปคไหนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นราคานะคะ
ค่ะ
จะเติบโตมากขึ้นหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับง่ายๆเลยค่ะ ของเพชรเนี่ยขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทานคือ demand และ supply อะไรที่มีความต้องการเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเพชรเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ย supply มีจำกัด การเติบโตของราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพชรเนี่ยราคาเติบโตขึ้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ทุกสเปค ทุกไซส์ ทุกสี แต่ว่ามันจะมีบางสเปคที่ราคาเติบโตเนี่ยสูงก้าวกระโดดมากกว่าสเปคอื่นๆสาเหตุก็เพราะว่ามีความต้องการในตลาดเนี่ยเพิ่มมากกว่า
อืม
คือเรียกว่าพูดง่ายๆสเปคเนี่ยคนชอบคนอยากได้เยอะ อ่า ก็พูดง่ายๆค่ะ เหมือนกับสินทรัพย์ประเภทอื่นนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นรุ่นฮิต อะไรก็ตามที่เป็นรุ่นโซเอา ราคามันก็จะเปลี่ยนแปลง หรือราคามันก็จะเติบโตมากกว่าสเปคที่ โอเค มีความต้องการ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เยอะเหมือนกับรุ่นฮิตมากนักค่ะ
ค่ะอ่ะ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบการลงทุนในเพชรนะคะ เพราะว่าคือหลายๆคนก็ยังคงมีการเปรียบเทียบแหละว่าเออถ้าเกิดสินทรัพย์ประเภทอ่าเขาเรียกว่าอะไรของมีค่าอื่นๆอย่างทองหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือความนิยมตอนนี้มันเริ่มเริ่มใกล้ขึ้นมาถึงถึงใกล้ทองบ้างหรือยังคะ
คงยังไม่ได้ใกล้ทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยก็มีเอ่อเขาเรียกว่ามันคล้ายๆกับ
อืม
commodity เลยนะคะแต่ว่า
อ๋อ
การผันผวนของราคาทองคำเนี่ยก็จะมีมากกว่าเพชรดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการลงทุนในเพชรเนี่ยอันต้องบอกว่าไม่ได้มาแทนอะไรแต่ว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจเพราะว่าหนึ่งคือเรามีสินทรัพย์ตัวนี้อยู่ด้วยสองก็คือว่าคำว่าคือเหมือนกับเราไม่ได้ลงทุนบนกระดาษหรือลงทุนบนอะไรที่เรา
ค่ะ
จับต้องไม่ได้เป็นสินทรัพย์นะคะเราก็ยังถือสินทรัพย์ตัวนี้อยู่สองคือมันมีการผันผวนของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำดังนั้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำการเติบโตของราคาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเองเนี่ยก็เรียกว่าในธุรกิจนี้ก็เปลี่ยนเป็น new normal เหมือนกันพอเปลี่ยนเป็น
อืม
new normal เนี่ย supply เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจำกัดแต่ demand ความต้องการตอนนี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้จากเดิมเนี่ยการลงทุนในระยะกลางหรือยาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นระยะที่สั้นลงกว่าเดิมก็ทำให้การความน่าสนใจในการลงทุนของเพชรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอีกเรื่องนึงที่มีความน่าสนใจคือคือถ้าแตกต่างกับอัญมณีประเภทอื่นๆคือเพชรเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีมาตรฐานคือสีคุณภาพความสะอาดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่ามีเกณฑ์กลางของตลาดโลกอยู่บอกอยู่นะคะว่าสีนี้สเปคนี้ราคาตลาดณเวลานั้นๆเนี่ยอยู่ที่ราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่อ่าดังนั้นเองเนี่ย
ค่ะ อืม โอ้ อา ค่ะ อืม อืม
ทำให้เรื่องของการลงทุนในเพชรเนี่ยมันยังมีเรื่องของราคากลางอยู่เราสามารถอ้างอิงกับราคาสมมติวันนี้เราซื้อเพชรไว้อีกสองปีข้างหน้าเราไปอ้างอิงราคากลางตลาดโลกหรือเขาเรียกว่า Rapaport Diamond Report ได้นะคะดังนั้นเองทำให้ความน่าสนใจในเรื่องของเพชรเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับอัญมณีประเภทอื่นๆก็จึงมีความน่าสนใจเนี่ยเพิ่มมากกว่าและอีกเรื่องนึงเองก็คือเพชรเองเนี่ยเป็นอัญมณีหรือเป็นสินทรัพย์ประเภทที่ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมดอะค่ะไม่ได้แค่นิยมอยู่แค่ part ใด part หนึ่งหรือว่ามีความชอบอยู่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกดังนั้นเองถ้าเราพูดถึงสินค้าหรือสินทรัพย์ใดๆที่ demand เป็น universal แปลว่าความความต้องการเนี่ยมันเป็นความต้องการที่ global เลยแต่ว่า supply มีอยู่จำกัดก็ทำให้การที่เราจะขายต่อขายออกไปในอนาคตในมุมของ liquidity ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็มีมาตรฐานกลางที่ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมดด้วยไม่ใช่ว่าประเทศนี้เอ่อ เรียกสเปคแบบนี้แบบหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเรียกอีกแบบหนึ่งอันเนี้ย เรียกว่าไม่มีไม่มีศัพท์กลางหรือว่าไม่มีเทอมกลางมาตรฐานกลางแต่ว่าเพชรเองเป็นอัญมณีประเภทที่มีมาตรฐานกลางที่ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมดทำให้ความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนในเพชรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นโดยฟังจากตรงนี้แล้วเพชรไม่ได้มาแทนที่สินทรัพย์ไหน แต่ว่าเหมือนกับเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนอีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ commodity แต่คือเพชร
ค่ะ
มันคือเพชร แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจ คือเมื่อก่อนเคยคิดว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีคนก็จะไม่ซื้อเพชร แต่ว่าฟังดูจากดูในเรื่องของผลงานของ JUBILE ที่ผ่านมาแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เอ่อ อยากจะให้มอง อยากให้อธิบายนิดนึงนะคะว่าอะไรที่ทำให้แบบ ผลประกอบการของเราเนี่ยมันโตเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยอะค่ะมันมันมันดูจะไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการซื้อเพชรเนี่ยค่ะ
คือต้องบอกว่าเศรษฐกิจมีส่วนค่ะ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากเราก็บริหารจัดการโดยการใช้ข้อมูลในการวางรากฐาน เพลินยูบิลี่เองเนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่เรามีถ้าพูดถึงฐานสมาชิกของบริษัทเนี่ยเรามี สองแสน รายนะคะ ใน สองแสน รายเนี่ยที่อยู่ใน
ค่ะ
loyalty program ของเราซึ่งชื่อว่า Sparking Club เองเนี่ยก็จะแบ่งเป็น segment ลูกค้าที่หลากหลาย เพราะว่า Jubilee เองเรามีสินค้าที่จะมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่กลุ่มที่อาจจะเพิ่งแบบเพิ่งไว้ที่จะเริ่มทำงานนะคะ จนถึงเจ้าของกิจการขนาดใหญ่หรือว่าผู้บริหารระดับสูง ดังนั้นเราก็ต้องมาทำการบ้านนะคะว่าในแต่ละ segment ผ่าน Data การจัดการบริหารข้อมูลของเราว่า ในกลุ่ม segment ไหนของ ประเทศเนี่ยยังมีกำลังการจับจ่ายอยู่นะคะ เราก็จะทำกลยุทธ์การขายและการตลาดเนี่ยมุ่งเน้นไปในส่วนนั้นๆ เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของยอดขายตามผลประกอบการที่เราได้วางไว้เนี่ยสามารถที่จะ achieve ได้ รวมถึงเรื่องของการที่เรามีการปรับปรุงในส่วนของจุดจำหน่ายต่างๆด้วยนะคะ คือเนื่องจากว่าพอเราทำงานผ่านบน Data เนี่ยเราก็จะเห็นค่ะว่าในบางพื้นที่ในบาง location เองเนี่ยเราสามารถที่จะปรับรูปแบบสร้างกลยุทธ์ในเรื่องของแบบ ช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ได้นะคะ ซึ่งในช่วงของปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วเนี่ยเราทำไปพอสมควรและปีนี้ก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็มีผลค่ะ แต่ว่าในทีมการทำงานเองเราก็ต้องเอ่อปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลาในการที่เราจะสามารถที่จะวางเป้าหมาย แล้วก็ achieve เป้าหมายตามที่เราได้ได้ ตั้งเป้าในแต่ละปีไว้ได้ค่ะ
ค่ะแสดงว่าถ้าเกิดมองในตลาดอันนี้คือ JUBILE เรามีวิธีเรามีกลยุทธ์ของเราในการที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าในการที่จะบุกตลาดต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดมองในภาพรวมตลาดเพชรมันแสดงว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีที่ผ่านมาก็อาจจะมีบางเจ้าล้มหายตายจากไปบ้างด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มีค่ะ ก็ต้องบอกว่าก็จะมีเอ่อ
อืม
บางในตั้งแต่ในช่วงของโควิดอะนะคะ ตอนในช่วงโควิดเองเนี่ยก็จะมีบางบางบริษัทที่อาจจะแบบหยุดกิจการไป
อืม
หรือบางบริษัทก็อาจจะลดสเกลของธุรกิจก็มีบ้างเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ก็ยังมีบางบริษัทที่ยังสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้นะคะ
อืม
ในส่วนของ Jubilee เองเนี่ยเรามีเป้าหมายในแต่ละปีอยู่แล้วว่าในแต่ละปีเองเนี่ยเรา คือเราไม่ได้มีเป้าหมายเฉพาะในมุมของตัวเลขของ performance แต่ว่าในแต่ละปีเราจะมี
ค่ะ
เป้าหมายในการมุมที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในองค์กร
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยเราก็ทำทั้งสองขาค่ะ ทั้งในมุมของการที่จะสร้างผลประกอบการ แล้วก็มี innovation อะไรใหม่ๆเข้ามาในองค์กรค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นว่าถ้าเกิดใครที่แบบอ่าในแง่ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนที่กำลังมองในส่วนของ JUBILE อยู่ก็อาจจะแบบ question มาตั้งนานว่าเอ๊ะทำไมเพชรคือปกติแล้วเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าคนไม่มีกำลังซื้อก็อาจจะทำให้ผลประกอบการมันอาจจะ drop ไปบ้างแต่ว่า JUBILE ยังเดินหน้าต่อเนื่องได้เมื่อกี้ได้ฟังคุณอันไปแล้วนะคะว่าเขาก็มีกลยุทธ์และมีวิธีการคือมันควบคู่กันไปทั้งนวัตกรรมด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของฝั่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการอ่าดำเนินธุรกิจด้วยนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นคืออยากจะรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำได้ดีแล้วปีนี้เชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของบริษัทแล้วเราจะทำยังไงให้เพราะว่ามันจะต้องแบบดีกว่าปีที่แล้วอะค่ะคุณอัน
ก็ปีนี้มีความท้าทายค่ะ เพราะปีที่แล้วเราทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เอ่อเกินเป้าหมาย
ค่ะ
ปีที่แล้วมีการขยับเป้าด้วยในช่วงของกลางปีเอ่อแต่ปีนี้เราก็ยังตั้งเป้า Sales Growth อยู่นะคะ ในภาพรวมมันก็มีการวางกลยุทธ์ในการที่จะขยายในในเอ่อบาง ฐานเอ่อเพิ่มเติมมากขึ้น รวมถึงในเรื่องของ location ใหม่ๆด้วยนะคะ ก็เอ่อในปีนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆนะคะ รวมถึงรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เราเตรียมที่จะมีเอ่อ new product line ที่เติมเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายด้วย ก็น่าจะส่งผลที่ทำให้ตัวเลขเป้าหมายในปีนี้ที่เราได้วางไว้เนี่ยได้ได้เป้าหมายตามที่กำหนดก็ยังอยู่บนกันบนไตรมาสแรกนะคะ ก็
ค่ะ
คิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมีนี้ยังมีอีกสามไตรมาสที่ทำให้เราน่าที่จะแผนที่อันได้ได้วางไว้ ค่ะ ก็จะขึ้นได้จะส่งผลทำให้ตัวเลขมันเป็นไปตามเป้าหมายเราในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความท้าทายค่ะ แต่ว่าเราก็ผ่านหลากหลายความท้าทายอันว่าอะไรก็ไม่ challenge เท่าในช่วงของโควิดที่ผ่านมา ดังนั้นเราก็ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นอันว่าก็น่าจะมี แผนที่เราได้กำหนดวางไว้เนี่ยปีนี้น่าจะ ทำได้แล้วก็ได้เป้าหมายตามที่เราได้วางไว้ด้วยค่ะ
ค่ะคุณอันบอกว่าอีกอันหนึ่งที่เราควบคู่กันไปเกี่ยวกับเรื่องพวกเป้ายอดขายหรือกำไรก็ตามก็คือเรื่องของนวัตกรรมปีนี้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างคะ
ค่ะ มีค่ะ ก็ยังจะมีในมุมของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราจะเติมเข้ามารวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ก็จะมีเอ่ออะไรที่เป็นเอ่อสิ่งใหม่ๆที่จะเติมเข้ามาด้วยในปีนี้ น่าจะเห็นในช่วงของประมาณไตรมาสที่สามค่ะ จะประมาณนี้
อ่า ค่ะต้องต้องรอดูกันก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ <laughs> ใคร
ค่ะ ใช่ๆรอนิดนึงค่ะรอนิดนึง
ใครอยากรู้
รอนิดนึง
รอไตรมาสที่สามนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอถามงั้นย้อนขอไปปีที่แล้วนิดนึงปีที่แล้วนวัตกรรมของเรามีอะไรออกมาบ้างคะ
ค่ะ จริงๆปีที่แล้วสิ่งที่อันทำนะคะ ก็หลักๆโอเคนอกเหนือจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ปีที่แล้วเอ่อเป็นปีนึงที่อันทำการ renovate สาขาค่อนข้างที่จะเยอะเป็นจำนวนพอสมควรเลย
อืม
อย่างยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นสาขาที่เป็นสาขา โซนกรุงเทพตะวันตกนะคะก็คือสาขาพระรามสองเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาที่ Jubilee เนี่ยเรามีจำนวนเราเราอยู่มานานละตั้งแต่แรกๆเลยที่เราเริ่มทำการขยายสาขาก็สาขานี้เนี่ยก็อยู่กับเรามาประมาณยี่สิบกว่าปีนะคะแล้วก็ปีที่แล้วเองเนี่ยเราเปลี่ยนสเกลจากรูปแบบของเคาน์เตอร์จริงๆพระรามสองก็เป็นพื้นที่เคาน์เตอร์ขนาดใหญ่แต่ว่าปีที่แล้วอันเปลี่ยนเป็นช็อปใหญ่เลยนะคะก็พื้นที่ช็อปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะคะมีเลาส์ในการรับรองลูกค้าด้วยแล้วก็สามารถที่จะวางผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแบ่งเป็นโซนนิ่งต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างคือในมุมของตัวสาขาเองแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยทำเอ่อเกือบจะทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะคะคือไม่เพียงแต่ในกรุงเทพแต่ว่าในโซนต่างจังหวัดเองภาคเหนือปีที่แล้วก็มีการทำเช่นเดียวกันนะคะก็ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายปีที่แล้วเป็นหนึ่งปีที่มีการทำแบบเปลี่ยนรูปแบบแบบเห็นได้ชัดแล้วแต่ว่าปีนี้ก็ยังทำอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยค่ะแล้วก็ในมุมของตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยคืออย่างปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเรื่องของเพชรที่เป็น Master Cut คือเพชรที่เจียระไนโดยเป็นเหลี่ยมของ Jubilee เองคือเพชรเนี่ยไม่ได้เฉพาะว่าเรามีเป็นเพชรที่เป็น generic นะคะแต่มีเพชรที่เจียระไนเป็นของเราเองนะคะก็อย่างเช่นเพชรเก้าสิบเหลี่ยมซึ่งจะทำให้การประกายของเพชรเนี่ยสวยกว่าปกติเนี่ย ไฟเนี่ยดีกว่าปกติถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราการที่เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแบรนด์เพชรของ De Beers นะคะกับ De Beers Forever Mark แล้วเราก็มีเอ่อ De Beers Forever Mark เองเนี่ยนอกเหนือจากเพชรที่เป็นรูปแบบทรงกลมนะคะก็มีทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเรียกว่า cushion แต่ว่าเหนือระดับไปกว่านั้นเนี่ยเราได้นำเข้าเพชร Fire Cushion เข้ามาซึ่ง Fire Cushion เนี่ยก็จะทำให้เอ่อเรื่องของการเจียระไนสวยอันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า Fire Cushion เนี่ยจะทำให้เพชรเนี่ยมันการด้วยนวัตกรรมของการเจียระไนของเขานะคะทำให้เพชรเนี่ยจะดูขนาดใหญ่กว่าปกติเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อคือถ้าสมมติเราดูง่ายๆสมมติเราเราอาจจะแบบครอบครองเพชรน้ำหนักสักหนึ่งกะรัตละกันแต่ว่าเพชรเม็ดนั้นเนี่ยเราจ่ายในราคาหนึ่งกะรัตแต่ว่าเวลาทำขึ้นมาหรือว่าขนาดของเพชรด้วยนวัตกรรมการเจียระไนอะค่ะเพชรก็จะดูเป็นกะรัตสิบห้าอ่าแปลว่าเพชรจะดูขนาดใหญ่กว่าปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเรื่องของ Fire Cushion นะคะเราก็ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีนำเข้ามาด้วยจริงๆมีอีกหลากหลายเชฟเลยค่ะดังนั้นปีที่แล้วเองเนี่ยเรามีทางทำทั้งในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะทำทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นรากฐานอยู่แล้วที่เราทำก็คือการใช้ข้อมูลต่างๆในการบริหารจัดการนะคะแล้วก็ปีนี้ทำต่อคือปีนี้เองเนี่ยจะมีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของ ระบบ เทคโนโลยีหลังบ้าน ไอ ที ที่เกี่ยวข้องนะคะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วขึ้นแล้วอันนี้ก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยได้เร็วขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะ กลับมาที่เรื่องของการลงทุนเพชรนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดใครที่อยากลงทุนในเพชรนะคะ แนวโน้มของราคาเนี่ยปกติแล้วมันจะปรับขึ้นปีละประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคุณอั๋น
ค่าเฉลี่ยของการปรับขึ้นของของราคาเพชรเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ โดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี่ยก็จะ จะปรับขึ้นแบบเห็นภาพได้ชัดด้วยนะคะ เอ่อ
ค่ะ
เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าราคาของเพชรขึ้นอยู่กับ demand และ supply ทีนี้เนี่ยเวลาที่เพชรเองเนี่ยค่ะมันมี เอ่อ ข้อจำกัดทางด้าน supply เพราะว่าเพชรเป็นสิ่งเป็นแร่ธรรมชาติไม่สามารถที่จะแบบอยากที่จะผลิตเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ
ค่ะ
เอ่อ ตอนนั้นในช่วงโควิดเองเนี่ยเหมืองมีการหยุดในการดำเนิน ดำเนินงานนะคะคนงานก็มีลดถอยลงไป
อืม
แล้วก็รวมถึงการที่จะเกิดขึ้นของเหมืองใหม่ๆก็มีน้อยลงด้วย ทำให้ เอ่อ ในส่วนของ supply เนี่ยมีจำกัด อันนี้ก็เลยส่งผลที่ทำให้ว่า
อืม
เมื่อเมื่อ demand มันเริ่มกลับมาปกติ คนเริ่มกลับมาท่องเที่ยว คนเริ่มกลับมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่ว่าตัว supply มีอย่างจำกัด ก็จะทำให้ราคาของเพชรเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อ่าค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่อยากลงทุนในเพชรควรจะเริ่มยังไงก่อนดีคะ
จริงๆ คือหลายๆคนเนี่ยจะมีความเข้าใจว่าจะต้องแบบมีเงินเยอะๆเท่านั้น หรือว่ามีเงินเป็นตัวหลักนะคะ
<chuckles>
ถึงจะเริ่มจะลงทุนในเพชรได้ เอ่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะลงทุนในเพชรเองเนี่ยก็คือจะต้องเลือกซื้อเพชรที่มีคุณภาพ คำว่ามีคุณภาพหมายความว่าเงินที่เราจ่ายไปกับของที่เราได้ไปเนี่ยควรที่จะเหมาะสมกัน ควรที่จะแมทช์กัน ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านก็แบบ อ้าว แล้วคำว่าคุณภาพคืออะไร เนื่องจากเราก็ดูเพชรไม่เป็นนะคะ ดังนั้นเนี่ยง่ายๆเลยเราก็จะเลือกซื้อเพชรที่มี certificate ทีนี้ certificate เองเนี่ยหลายๆคนยังมีความเข้าใจผิดนึกว่าเพชรที่มี certificate ก็ certificate อะไรก็ได้ แต่จริงๆเราควรจะเลือก certificate ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกนะคะ ซึ่งในโลกเนี่ยก็จะมีสองค่ายก็คือค่ายอเมริกาคือ จี เอ เอ ฝั่งยุโรปก็คือ เอช อาร์ ดี ค่ะ เพราะอย่างเมื่อกี้ที่แอนเรียนนะคะว่าเผอิญเพชรเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็น universal เป็น global แปลว่าถ้าเราซื้อเพชรที่มีใบ certificate ที่ได้รับการยอมรับ อนาคตเราอยากที่จะเปลี่ยนมือ เราอยากที่จะขาย เราอยากที่จะเปลี่ยนเพชรที่เราครอบครองมาเป็นเงินสดเนี่ยใบ cer นี้เนี่ยของเพชรเม็ดนั้นๆที่เราถืออยู่เนี่ยก็แปลว่าเราสามารถที่จะขายให้กับใครก็ได้ในโลกนี้ เพราะว่าเป็นสินค้าใน universal แล้ววันนี้โลกไร้พรมแดนแหละนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยแปลว่าข้อลูกค้าที่เราอยากที่จะเทรดออกไปเนี่ยไม่จำเป็นเฉพาะจะไม่จำเป็นเฉพาะที่จะต้องเป็นคนไทยเท่านั้น ก็คือคนใดก็ได้ พอเราซื้อเพชรที่มี certificate อะค่ะหลายๆคนก็จะยังมีความเข้าใจไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อนอยู่ว่าเพชรที่มี certificate จะต้องเพชรเม็ดใหญ่เท่านั้น ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คือว่าในตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ สตางค์เพชรก็จะมีใบ certificate แล้ว ซึ่งเพชรน้ำหนัก สามสิบ สตางค์เนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำร้อยก็ได้ ในสเปคใดๆก็ตามอะค่ะ ตาม budget ที่เรามีเนี่ยก็สามารถมี certificate ได้นะคะ ก็คือน้ำไม่ต้องขาวใสที่สุดก็ได้ค่ะ เราเลือกซื้อเพชรที่ต้องให้ match กับคือคุณภาพกับเงินที่เราจ่ายไปให้มัน match ตรงกัน ซึ่งพอเราเลือกซื้อเพชรที่มันถูกต้องแล้วอะค่ะราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเริ่มค่อยๆสะสมเพชรนะคะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเพชรเม็ดใหญ่ๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือเลือกซื้อเพชรให้ถูกต้องค่ะ ได้ตรงตามคุณภาพนั้นจริงๆค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดแบบไปที่ JUBILE เองเราก็มีใบ certificate ให้ เพราะว่าจำได้ว่าเวลาไปถ่ายทุกครั้งคุณคุณอันก็จะให้ดูแหละว่ามันมีระดับไหนน้ำยังไงนู่นนี่นั่นคือจำไม่เคยได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> แต่ว่าจำได้ว่าของ JUBILE เนี่ยมี certificate ให้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพ
ค่ะ คือจริงๆเมื่อกี้อันพูดถึงว่าในระดับโลกเนี่ยใบ certificate เริ่มต้นที่ สามสิบ สตางค์นะคะ แต่ถ้าที่ JUBILE เนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ สิบเก้า สตางค์ก็จะมีใบ certificate ของระดับโลกแล้ว
อืม
ก็คือเราอยากทำให้คน
ค่ะ
สามารถที่จะครอบครองเอิ่มเครื่องประดับเพชรที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องมี budget ใหญ่มากก็ได้นะคะ ดังนั้นอันก็
ค่ะ
ไปคุยกับทางแลบอะค่ะว่าเอ่ออันขอเพชรเม็ดเล็กเล็กลง
อ๋อ
แล้วขอใบ certificate ให้กับลูกค้าอันด้วยได้ไหมนะคะ ก็ทำให้ตั้งแต่ สิบเก้า สตางค์เราก็มีใบ
ค่ะ
cer ให้กับลูกค้าแล้วค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นเราเริ่มสะสมได้จากสิบเก้าสตางค์แล้วก็ค่อยๆอนาคตค่อยๆขยายขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะความท้าทายปีนี้ของ JUBILE นอกจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของต้องแบบบีทปีที่แล้วให้ได้ประเด็นอื่นๆมีอะไรที่เราจะต้องแบบคอยรับมือบ้างไหมคะ
อันว่าส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ จากในทุกๆปีที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ
อืม
เป็นปัจจัยที่บางอย่างอย่างยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นอ่ะสมมติโรคระบาด โรคระบาดโควิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดขึ้น
อา
ในมุมของธุรกิจก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็อันว่าหลากหลายธุรกิจก็ไม่ได้เตรียมตัวในการที่จะมาพบกับโรคระบาดที่แบบห้ามเจอกัน ทุกคนต้องอยู่บ้าน
อืม
เอ่อ ต้องมีช่วงของการล็อกดาวน์อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราสิ่งที่มันเป็นความท้าทายของเราคือเป็นสิ่งที่ปัจจัยต่างๆที่เราไม่ได้คาดคิดค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างยกตัวอย่างอาจจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติ อย่างตอนนี้เองเนี่ยอย่างเช่นมีเรื่องของฝุ่น
อืม
พี เอ็ม ใช่ไหมคะ ก็
ค่ะ
หลายๆคนก็อาจจะในบางจังหวัดเนี่ยด้วยความที่ฝุ่นหนักหนามาก ก็อาจจะไม่อยากที่จะออกไปไหน ไม่อยากที่จะออกไปจากบ้าน
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกที่โดยภาพรวมมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของสภาพเศรษฐกิจได้ อย่างเช่น พี เอ็ม อย่างเงี้ย พี เอ็ม เราไม่ ไม่ได้คาดคิดหรอกค่ะว่าจะรุนแรงได้ขนาดนี้ แต่ก็รุนแรงมากๆนะคะ หรือว่าอย่างเช่นโรคระบาด
ค่ะ
หรือความไม่แน่นอน
อืม
จากภัยธรรมชาติอื่นๆอีก ดังนั้นปัจจัยที่มีความท้าทายเนี่ยคือเป็นปัจจัยภายนอกที่อาจจะเข้ามากระทบต่อในเรื่องของมูดในการจับจ่าย อารมณ์ในการจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
เอ่อ ในส่วนของอันเองอะค่ะ
อืม
ปัจจัยอะไรที่เราสามารถที่จะ เอ่อ เรียกง่ายๆว่าคาดการณ์ได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้อันก็กับทีมทำงานก็พยายามที่จะปิดความเสี่ยงเหล่านั้น แต่มันแน่นอนมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เราอาจจะไม่คาดการณ์อีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่เราก็คงจะต้องเอ่อพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็รับมือ แล้วก็สามารถที่จะข้ามก้าวผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ
ค่ะคือพูดง่ายๆว่ากลยุทธ์คือไม่มีอะไรตายตัวเราจะต้องปรับไปตามสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น
ใช่ ค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเตรียมความพร้อม
อืม เราถึงจะผ่านทุกอย่างได้ค่ะ
ใช่ คือสิ่งที่เรา
ค่ะ
เราทำได้คือเราต้องเตรียมความพร้อมอะค่ะว่า โอเคหากเกิดกี่
อืม
เอ่อ ซีนาริโอ นะคะ เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะโอเคน่าจะครอบคลุมทุกประเด็นแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณอันนะคะคุณอัญรัตน์พรประกฤตค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชนหรือว่า Jubilee นั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะรอบหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะอันนี้ครั้งนี้เราฟังเรื่องเพชรกันไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนมันเป็นทางเลือกไม่ได้มาทดแทนอะไรใดๆและใครสนใจนะคะบอกได้เลยว่าเราสามารถเริ่มต้นค่อยๆสะสมกันได้เพราะว่าเพชรปัจจุบันนี้ไม่ใช่จำเป็นจะต้องซื้อเม็ดใหญ่โตแต่เราซื้อเม็ดเล็กๆประมาณแบบ สิบเก้า สตางค์ก็ได้นะคะซึ่งเมื่อกี้คุณอันบอกแล้วที่ Jubilee Enterprise มีให้นะคะลองไปจับจองดูกันได้นะคะคุณผู้ชมเป็นทางเลือกในการลงทุนอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็เพชรนั้นความผันผวนของราคาไม่มากเท่ากับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันปอมชริดาพรหมโยธีพร้อมทีมงาน World Watcher จับตาประเด็นโลกและสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาสลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ